พฤหัสบดี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สบายสบายสไตล์ฟ้ากัซซัน กัซซันเลกาซี่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที หลังจากคุณฟ้ากัซซันไม่ได้ตีกอล์ฟที่นี่มาหกเดือน วันนี้เริ่มจะออกกำลังกายตีได้สี่หลุม เมื่อตึ๊ดตือจบที่หลุมสี่ พาสี่พัต พาระยะสิบห้าหลา ลงหลุมดีใจสุดๆ เหงื่อท่วมตัว กรีนดี วิ่งฉลุย แฟร์เวย์ยังโอเคเหมือนเดิม อากาศดีไม่มีหมอกควัน ลมชิวๆ มีความสุขขอแบ่งปันค่ะ ธมิสา รายงาน
ตอนนี้ก็ทุ่มสิบห้าแล้ว วันนี้กัซซันเลกาซี่หลุมสี่นะคะ ตีตั้งแต่หกโมงสี่สิบห้าแคดดี้ขอโทษด้วยนะ มารอตั้งแต่ห้าโมง หลังจากไม่ได้ตีกอล์ฟที่เลกาซี่มาหกเดือน งานเยอะมาก ก็เริ่มตีได้ออกกำลังกายเดินล้วนเลยค่ะสี่หลุมใช้เวลาครึ่งชั่วโมง นี่หลุมสุดท้ายหลุมสี่พอละ วันละสี่หลุม เจ็ดวันก็ได้ยี่สิบแปดหลุม สี่หลุมนี่ก็ได้ตั้งสองกิโลแล้วมั้งค่าจ็อกกิ้ง เออ อันนี้ พานะคะ หลุมสี่พาสี่ นี่เบาๆ on แล้ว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  หลุมนี้ขอพาสักหลุมนะ ทีมสวยแฟร์เวย์สวยต้องกัสเลซี่ค่ะ on แล้ว ดู putt พานะคะ ลงไหมหนูตรงไหนดูดิ ลงนะ putt พา putt พาลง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 เย้ มาเลยมาเลย ยอด ลงลงลงมาฉายเลยเอาไปใส่ไปใส่ putt พามาดูเร็วเอาไปฉายมาส่อง เร็วเร็วไปฉายมาส่องนี่ ลงจริงๆนะ หลุมสี่พาสี่ putt พาลงเลยไกลมาก บ๊ายบาย หลังจากได้ตีมาหกเดือนกัสเลกาซี่กินสวยค่ะ หลุมสี่ทุ่มสิบห้าคุณฟ้า putt พานะ โอ้ยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ออกกำลังกายเหงื่อเพียบเลย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ